วันนี้จะมาพูดถึงโศกนาฏกรรมการสังหารหมู่ราชวงศ์เนปาล เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดจากเจ้าล้มหรือว่าล้มเจ้ากันแน่ หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าไปเยี่ยมชม คือพิพิธภัณฑ์พระราชวังนารายันฮิติที่สวยงาม และเป็นที่อยู่ของราชวงศ์เนปาลสืบต่อกันมาเป็นเวลาถึง สองร้อยสี่สิบ ปี แต่หลายคนก็คงจะทราบกันดีว่าวังที่สวยงามนี้ เป็นสถานที่ที่เกิดเหตุที่ทำให้ชาวโลกต้องตื่นตะลึง และก็ยังสร้างความโศกเศร้าโกลาหลให้แก่ชาวเนปาลอย่างมหันต์หลังมกุฎราชกุมารทิเพนทราก่อเหตุสังหารหมู่ราชวงศ์ในงานเลี้ยงเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปรงพระชนชีพพระราชบิดา พระราชมารดา และพระบรมวงศานุวงศ์องค์อื่นๆ รวมทั้งสิ้น สิบสอง พระองค์ ก่อนจะใช้ปืนปลิดชีพพระชนชีพของพระองค์เอง โดยสาเหตุนั้นมีหลายกระแส แต่กระแสที่มาแรงที่สุด คือมกุฎราชกุมารทิเพนทราทรงผิดหวังที่พระราชบิดาและพระราชมารดา รวมทั้งพระญาติคนอื่นๆไม่เห็นด้วยกับการที่พระองค์จะทรงเสกสมรสกับหญิงที่พระองค์ทรงรัก และในปัจจุบันนี้สถานที่เกิดเหตุนั้นก็ถูกทำให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เปิดให้คนภายนอกเนี่ยเข้าไปเยี่ยมชม เรื่องอาถรรพ์นั้นก็มีการเล่ากันว่าข้าราชการที่ทำงานอยู่ในนั้นเนี่ยจะรีบเลิกงานให้ทันก่อนถึงช่วงเวลากลางดึก เพราะกลัวว่าจะเจอสิ่งลี้ลับ อย่างเช่นว่าตอนกลางคืนเนี่ยชาวบ้านร้านตลาดก็ลือกันว่า มักจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนร้องร่ำไห้อย่างทรมาน ดังออกมาจากพิพิธภัณฑ์ และเชื่อกันว่าพระวิญญาณของสมเด็จพระราชาธิบดีพีเรนทระ ยังคงวนเวียนอยู่ภายใน แม้แต่ระดับพลเอกซิมหายังพูดว่าเขาเคยเข้าไปเยี่ยมพระราชวังหลังจากเกิดเหตุได้หนึ่งปี ยังรู้สึกตกใจกับบรรยากาศภายใน แล้วก็หวาดกลัวว่าพระวิญญาณของสมเด็จพระราชาธิบดีพีเรนทระจะลอยพุ่งออกมาจากมุมห้อง ปรากฏพระองค์ให้เห็น ปัจจุบันนั้นเขาเองก็ยังไม่อยากจะพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเท่าไหร่นัก รวมถึงคนเนปาลเองก็ไม่ค่อยอยากจะเอ่ยถึงรายละเอียดของเหตุการณ์ มันเหมือนกับว่าทุกคนต้องการจะลืมเรื่องนี้ไปจะดีกว่า เหตุการณ์ครั้งนี้นั้นประชาชนจำนวนมากยังเชื่อว่าเป็นการจัดฉาก และปริศนาการปลงพระชนม์หมู่ก็ยังคงติดอยู่ในประวัติศาสตร์เนปาลจนถึงทุกวันนี้